สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้ากับบรรยากาศน้ำท่วม อันนี้คือลดแล้วนะคะ เมื่อคืนฝนตกหยุดตอนสามทุ่ม สามทุ่มนี่คือฝนหยุด ถ้าไม่หยุดนี่แม่แหลมมาน่าเป็นห่วงคือตัวหมู่บ้านด้วยนะคะ อันนี้มาตึกสะดุงค่ะ แต่ว่ามาเลาะทำคลิป มาเลาะทำคลิป ด้านหลังคือภูเหล็กไฟ นี่ตรงนี้มีตำนานนะคะ ตรงนี้นี่ปีที่แล้วนี่มีคนที่เข้าไปติดอยู่ตรงป่าไผ่ตรงโน้นนะคะ ถ้าใครจำได้นะคะ จะเห็นปีที่แล้วอ่ะบริเวณนี้แหละค่ะที่เขามาช่วย มีทั้งกู้ภัยทั้งอะไรมาช่วย อันนี้คือน้ำลดแล้วนะคะ เมื่อคืนตอนสามทุ่มนี่แม่แหลมออกมาดูออกมาเลาะดูนี่ คิดว่าจะขึ้นถึงริมถนนเลยนะ แต่ว่าฝนหยุดก่อนนะคะ คือหยุดตั้งแต่สามทุ่มแล้วก็ไม่ได้ตกอีกเลย มันก็เลยแห้งนะคะ เหมือนที่เคยบอกนะคะ ว่าแถวเรานี่จะเป็นพื้นที่สูง มันจะค่อนข้างแห้งเร็ว เดี๋ยวพาเลาะค่ะ อ่า วันนี้น่าจะ น่าจะผ่อนผ่อนซาซาแล้วนะคะ สำหรับฝน เมื่อเมื่อเช้าเมื่อตอนประมาณตีสามตีสี่นี่คือคือดาวเต็มท้องฟ้า ก็คิดว่าน่าจะไปแล้วหรือเปล่า ไปเถอะพอละ เอาไว้อีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่อยตกก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ เราไม่ได้กรีดยางเพิ่งกรีดไปวันนั้นก็ทิ้งอ่ะ ทิ้งน้ำยาง ฝั่งนี้จะเป็นนานะคะ ฝั่งนี้ไม่ท่วมหรือว่าท่วมตอนตอนเช้ามืดก็ไม่รู้ ไม่ได้ขึ้นมาดูถึงถึงที่นี่นะคะ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็คือเนี่ยค่ะ เหมือนที่เห็นนี่แหละ อันนี้จะติดห้วยบางทราย พอติดห้วยบางทรายก็ อันนี้คือนานาเจยม นาลุงเต ลุงเตเจ้าของร้าน ร้านของชำเอออันนี้คือแต่เช้านะคะ หกโมงเช้า เดี๋ยวเราเลาะลงไปด้านล่าง อันนี้ฝั่งติดลำห้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านบน อีกฟากฝั่งทางหนึ่ง โน่นก็คือภูเหล็กไฟ เดี๋ยวไปเลาะกัน มันจะต่ำลงไปเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่สูง ก็ถ้าไม่แบบสาหัสจริงๆ ก็จะไม่ท่วมขึ้นมาถึง อรุณสวัสดิ์นะคะ หวังว่าพอแล้วค่ะ หวังว่าจะไม่ตกอีกแล้วนะคะ พอแล้วพอ อย่ากรีดยางแล้ว ดูเขตน้ำนี่น่าจะเยอะอยู่นะคะ ตอนสามทุ่ม ที่มาดูนี่คือน้ำแบบน้ำขึ้น น้ำขึ้นเรื่อยๆ คือน้ำเข้า น้ำกำลังเข้า อันนี้คือลดแล้ว ลดแล้วนะคะ ดูจากปลายข้าวนี่คือบริเวณนี้นี่ท่วมมิดเลยละเมื่อคืน ฝนหยุดตอนสามทุ่ม อันนี้นาแม่แบม นาแม่แบมยังไม่เห็น อ่า เพิ่งเห็นปลายข้าว อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ แม่แหลมก็มาตึกสะดุ้ง อยู่ด้านล่างโน่น อันนี้ อันนี้ภูป่าพาง ภูป่าพางจนสุดแนว แนวทุ่งนาเนี่ยค่ะไปถึงโน่น คันนา คันนานั้นก็ท่วมนะคะ อันนี้คือลดแล้ว แล้วก็ถ้าแดดนี่แบบจะลดลงอย่างรวดเร็วมาก เราจะไม่ท่วมนานนะคะ ถ้าไม่ตกต่อเนื่อง คือไม่เคยไม่เคยท่วมขัง เป็นวันสองวันเหมือนที่อื่นนะคะ คือวันหนึ่งอ่ะอย่างมากก็วันเดียวแล้วก็ลด ข้าวก็ไม่ไม่ค่อยเสียหาย ถ้าวันเดียวสองวันนี้ข้าวจะแข็งแรงมากเพราะว่าส่วนมากนะคะ ข้าวที่เราปลูกจะเป็นข้าว ข้าวพันธุ์อีเตี้ย จะเป็นพันธุ์ข้าวที่แข็งแรง ก็จะไม่ค่อยเป็นอะไร เดี๋ยวเลาะลงไปกัน นี่ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มนะคะ จะสังเกตว่า โน่นมันจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สูงก็จะท่วมแล้วก็จะลดลงมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นที่ลุ่มบริเวณที่มิดอยู่นี่คือนาแม่แบม ติดนี่คือนาแม่แบม ท่วมไปถึงโน่นนะคะโน่น นี่แหละค่ะ บรรยากาศเช้านี้นะคะ ที่กกอกน้ำท่วม ดูเขตนะคะ ดูเขตนี่ขึ้นมาแบบยังเยอะเลยเมื่อคืนน่ะ แต่ว่าโชคดีที่พอสามทุ่ม ก็ไม่ได้ตกมาอีกเลย ก็น่าจะไปแล้วนะคะ หวังว่าหวังว่าพายุจะไปเรียบร้อยแล้ว สำหรับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปยกสะดุ้งต่อก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ